ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้มาแกะกล่องนะครับ น้ำมันเครื่องกับหินเจียสั่งมานะครับ น้ำมันเครื่องรู้สึกว่าประมาณพันสามหินเจียประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับพันสามนี่ต่อกล่องนะครับ สั่งมาสองกล่อง เอาเอาหินเจียก่อนนะครับ เป็นฮิฮิโนกินะครับ อ่านถือบบุ เป็นแบรนด์เก่าของฮิตาชินะครับ ฮิโกกิ มือจับเป็นอุปกรณ์ซอ มือจับเป็นอุปกรณ์เสริมต้องซื้อเพิ่มมาซานอ้าวตอนซื้อนี่บ่ฮู้นะครับนี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังบ่ได้ใช้นะครับ หกร้อยวัตต์นะครับ กินไฟอยู่หกร้อยวัตต์หินเจียตัวนี้รู้สึกว่าเคยใส่อยู่เทื่อนึงนะครับรุ่นนี้ ลองกลับมาใส่อีกใส่ของยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งมันพังไปแล้วครับสองตัวอ่ะสายก็ยาวโอเคอยู่ครับ ในกล่องก็สิคู่มือนะครับ เป็นใบรับประกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับ กาดบังหนานะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ ตัวนี้ก็หนาอยู่ครับ ผมก็บ่บ่ได้ใส่คือกันอ่ะบัดนี้มาเบิ่งน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนี่เป็นของอ่า D-Max กับ D-Max หนึ่งจุดเก้า กับ Vigo นะครับ เป็นหยังน้ำเป็นกองมันนะครับ เป็นกองของ Vigo กับกองของ D-Max หนึ่งจุดเก้า ส่วนน้ำมันเครื่องตัวเดียวกันนะครับ เป็นเชล เป็นสังเคราะห์แท้นะครับ แกะกันดูเลย มาเบิ่งกล่องกันเบิ่งก่อนนะครับ กล่อง Isuzu นี่มันจะโอ้แถมแหวนรองมานำนะครับ กล่อง Isuzu ก็สิบ่คือกล่องทั่วไปนะครับ เฉพาะ หนึ่งจุดเก้า เป็นเป็นใส่กล่องนะครับจะเป็นบ่แม่นของแท้หรอกครับนี่นะครับอืมนี่นะครับกล่อง Isuzu อ่ะเบิ่งน้ำมันลืมเบิ่งน้ำมันห่อมาอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเชลนะครับ เชล เอส เอ็กซ์ แปด Synthetic น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ วาซันนะครับ เป็นขนาดหกบวกหนึ่งลิตรนะครับ มาเบิ่งตัวของ กองวิโก้ครับตอนนี้ ตัวนี้เป็นกองวิโก้นะครับ กองวิโก้ โก้เป็นลูกแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมมา Isuzu อ่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ย ผมบ่ค่อยมักกองที่ แบบเป็นใสแบบนั้นเลยนะครับ ราคาก็บ่ได้ถูกกว่ากันเท่าใดหรอกครับ ราคาพอปานกันซะไปนะครับ น้ำมันตัวเดียวกันนะครับ นี่นะครับ แท้หรือเทียมอันนี้บ่ฮู้ครับ เบิ่งจาก คิดว่าแท้อยู่หรอกครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ หินเจียนะครับผม ผมมักตรงนี้มันนะครับ มันสามารถใช้งานมือเดียวได้นะครับ ของ ตัวนี้นะครับ ฮิโกกินี่ครับ ครับ คลิปนี้มีส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ